สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามๆนางฟ้า หนึ่ง คัน ห้า ประตูสุดฮิตเลย Honda Jazz นะครับ Jazz GD หนึ่งจุดห้า auto เครื่อง VTEC ปี สองพันห้า รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องครบทุกอย่างครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทย รถอยู่ที่สามพรานนครปฐม หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ราคาสภาพยอดเยี่ยมครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนต้นๆนะครับ เน้น ห้า ประตู ตัวนี้สวยๆครับ สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆเลยครับ แจ้งมาแบบนี้นะครับ รับรองว่าเราคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน สมาชิกบ้านใกล้ก็ไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบทดลองขับนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ เป็นเครื่อง VTEC ขับได้ทั่วไทย ไปเที่ยวสบายเลยครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนต้นๆ ตัวนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้เบาะใหม่เอี่ยมๆเลยครับ หุ้มมาให้ใหม่สวยๆนะครับ ใครที่ชอบนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ และก็ติดจอ Android เก้า นิ้วมาให้ด้วยครับ บลูทูธได้หมด อินเทอร์เน็ตได้หมด ทำเหมือนมือถือนั่นแหละครับ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction แล้วก็เป็นเกียร์ เจ็ด speed ครับ ภายในระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ยิ่งภายในหุ้มมาให้ใหม่แบบนี้ โอ้โห สุดคุ้มเลยครับ การันตีการจัดส่งนะครับ รับประกันว่าเราคัดและเช็คเรียบร้อย ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ใครที่คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ เราช่วยคัด เราช่วยเช็ค รวมถึงการันตีให้อีกต่างหากนะครับ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ไม่อยากเดินทาง ไม่อยากเหนื่อย เราจัดส่งให้ท่านได้เช็ครถหน้าบ้านได้เลยครับ การันตีว่าได้รถแน่นอน มัดจำได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโกงนะครับ ถ้ารถไม่ได้หรือรถไม่ถึงบ้านมาเก็บเงินคืนที่แอดมินได้เลยครับ การันตีว่าท่านได้รถแน่นอน รถสวยรถดีภายในงามๆนะครับ น้องคนนี้ก็คัดรถสวยเช็ครถดี ส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพนะครับ การันตีเลยครับว่าสวยจริงตามรูปนี่เลยครับ จะขอวิดีโอคอลก็ได้นะครับ ใช้งานไปแล้ว สองแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใด มีกล้องหลังนะครับ เป็นจอ Android เปรียบเสมือนมือถือนั่นแหละครับ ติดต่ออินเทอร์เน็ตได้ครับ บลูทูธได้ครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้แบบนี้นะครับ ถูกใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลไปเช็คชมได้ครับ ถ้าท่านสะดวกหรือไม่สะดวกก็จัดส่งให้ได้เลยครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเอกสารครบถูกต้อง ถูกกฎหมายครับ ใช้งานได้เลยครับ รถสภาพนี้ถูกใจคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ถ้าท่านกำลังหา Honda Jazz GD ตัวนี้ราคาสภาพแจ่มแน่นอน ซื้อไม่ต้องซ่อมนะครับ ภายในก็ใหม่มีจอ Android แถมมาให้อีกต่างหาก ราคานี้สภาพนี้อยู่ช้าไม่ได้แน่นอนครับ หายแวบหายแวบ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คันนี้สวยจริง ฝากไว้พิจารณาเน้นๆเลยนะครับว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน รถสวยสภาพดีคัดแล้วเช็คแล้วการันตีให้อีกต่างหากครับ กับเครื่อง VTEC เครื่อง พันห้าร้อย ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆครับรุ่นนี้